เมสันแค่แสงอันนี้ โอ้บ่สู่มาแล้วบัดนี้
Papa,
ป้าป้าเมสันแฮวป้าป้าเมสันแฮวป้าป้าฮะนี่ อู้ เมสันแคส พุ่นแม่นี่ไวก่อนหมู
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โว้ good job. ป้าป้าได้อะ พูดหมามันบ่ยอมเสาได้แม่นี่บ่ยอมเสาได้ป้าป้าเมื่อละเมสัน
Come on, help, honey.
เมสันแฮวป้าป้าฮะนี่ แม่นี่ก็ drink water.
Come on, better.
Leave it, honey. Ooh, please leave it.
Oh.
Hey. Higher, higher.
โอ้ไปกินหิมะ เออเพิ่นเมื่อยมัน เฮ้ย เล็กเลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเมื่อย โอ้ ในเมื่อ เข้ามาเลย เฮ้ย ไปน่ะ คือเราจะไปยักก้อยปลาไปกับก้อยปลาจะไปตกเบ็ด จะไปตกเบ็ด
เบ็ดเอียงปลายัง
ปลานั่นน่ะปลาลูกปลาแซลมอนน่ะมาก้อยมาข้างๆนั่นน่ะ
ปลายังเขาเจ้า
เขาห้องปลาอันแลนล็อกนั่นแหละ
ปลาแลนล็อก
แลนล็อกเขาห้องแลนล็อกแต่มันเป็นลูกปลาคิง
ปลายังบ่แม่น
ปลาเราพักงามพักข้าวท้องปลายังก็มีแหละจะไปเอาแต่ปลาแลนล็อกนั่นแหละมาก้อย มันแซ่บมันล่ำ ปลาพักนี่โน่เพราะอันนี้พักอันนี้แหละพักอัน
ผัก
ใบบก
ผักนอกใบบัวบก
ใบบัวบกนั่นแหละนี่นะเออใบบัวบกเอาไปแต่ไปกับหลับ
เออแก้ผัวเมียตบเมียตี
ไม่ตบไม่ตีไม่บอดี้
แก้ช้ำในช้ำใจ
นะฮะ นี่เคยโดนแต่เมียตีแต่ไม่เคยตีเมีย <laughs> นะฮะ
แก้มันแก้ช้ำใน
แก้ช้ำในป้าเราพกเอา
ช้ำใจ
พักใส่หลับ จะไปเนี่ยก้อยจะก้อยปลาข้ากินกระท้องผักหอม ไอ้นี่ไปขับแท็กซี่บ่หน่อย
ยายเอาไม่ต้องเอาไปทับกันเอาไปวางตรงที่หลังว่า
อ๋อ มะเขือนี่ก็ล่ำนะมะเขือนี่กรอบดีขนาดมะเขือนี่ ให้มะขมนี่พ่อม โน้มะบวบ แกงใส่ปลามาคักๆ เอาเปิดดูเปิดดู ว้าว สดๆเลยนะป้า
จ้ะ
อืม
นี่เอามาผิด
อือฮึ
มัน
ป้าจิตอยู่เมืองพิจิตรป้าจิตร เออไอ
อยู่แม่สอด
เออแม่สอดแม่สอด คนเหนือ คนตั้งเหนือ คนตั้งเหนือ
บ้านเจ้าคนจังหวัดน่านเจ้า
อย่าแม่เป็นคนน่านแม่คนเชื้อสายน่าน น่านนะครับ
คนน่านคนแป้คนน่านแป้แห่ระเบิด
อู้อู้เหมือนกันหมดอะตั้งนั้นน่ะ
ขึ้น
เออ หาพงต้มข่าเลย จะกินต้มข่าอยู่ อันนี้ยังใจแล้วนะ เคอรี่ แม่นแม่นอะแต่ ขับแท็กซี่ขับแท็กซี่ก็ม่วนอยู่ โอ้แกงเขียวหวานแม่นต้มข่านี่เนาะ อันนี้ เนี่ยล้ำขนาดเลยครับ อันนี้เป็นไส้น้อยมาแล้วเนาะนี่เนาะ เนาะพอนะเอาไปแกงเนาะขนาดเลย มีเดียมยังมีน้อยกว่านี้อีก โอ้ คักขนาดเนาะ มีส้ม ส้มงัวนี่ส้มงัว อันนี้เนี่ย เฮ็ดให้ไปจุ่มอ่ะ นี่บัวลพานะบัวลพา เอาตัวน้องปื้นนี่มันงาม ตั้งนี้ก็จะแยกก้อยป่าซื้อพักเราจะไปตกเอา ซื้อพักแล้วก็ไปตกป่าไปตกป่า บ้านเขาก็มันหมานนะครับ เอามาให้เอาน้ำ ห้อย ห้อยกวางยาว กวางมา ໂອ້ ປາດຫິມະອອກ ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນ ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ ແມ່ນຢູ່ລຸງວະ. ເມເຊິນກັບແມ່ກັບພໍ່ໄປບ້ານໃໝ່ຢູ່ຂີ້ນາຍເນາະ ບ້ານຕົກເບັດນະ. ໄປໄຫນອັນນັ້ນ ນັ້ນ ເອົາສອງອັນ ເອົາຕົວນ້ອຍ ບອກ ຢ່າ ຕົວມັນຕິດນີ້ນະ. ປອກຢູ່ນະ ປອກໝາກມ່ວງ ປອກໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ ເຂົາຮ້ອງໝາກມ່ວງຫຍັງ ກໍຢູ່ບ້ານເຮົາເຂົາຮ້ອງໝາກມ່ວງຫຍັງ. ໝາກມ່ວງນີ້ມັນ ແຕ່ມັນລຳເດີພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງຢູ່ເມືອງໄທເຂົາຮ້ອງໝາກຫຍັງ ກໍໝາກມ່ວງຫຍັງ ລືມຊື່ແລ້ວນະ. ຫຍັງກໍບ້ານເຮົາຮ້ອງ ໜ່ວຍໜຶ່ງ 400 ກວ່າບາດ ໜ່ວຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ນຶກອອກແລ້ວ ໝາກມ່ວງຂຽວສະເຫວີຍ. ຂຽວສະເຫວີຍເຮຍ. ຄັນໂຕໜ່ວຍໃຫຍ່ຫັ້ນ ຊື້ໝາກມ່ວງລາຄາທຽບເທົ່າກັນ ເຂົ້າ ຊື້ເຂົ້າກະສອບໜຶ່ງ. ອັນນີ້ 10 ກວ່າບາດເນາະ 10 ກວ່າບາດກໍປະມານ 400 ກວ່າບາດ 10 ກວ່າຫຼຽນ 10 ກວ່າຫຼຽນ 400 ຫຼື 500 ບາດ. ໄປຂໍອັນ ທີ່ໝາເລ້ງ ເດັກນ້ອຍມັນຢູ່ ເດັກນ້ອຍມັນທີ່ອັນນັ້ນ ໄປໂຮງຮຽນຍັງມາເດີ. ໂອ້ ຊ່ຳນີ້ໄດ້ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ງ່າຍດອກ.